เฮ้ยแซน ฉันรู้นะว่านายอยากให้ฉันอยู่ห่างจากมนุษย์น่ะ พวกเขาแข็งแรงแล้วอยากจะฆ่าทุกคน และฉันก็ไม่เคยคิดที่จะพยายามอยู่เพื่อเขาเลยนะ แต่ฉันคิดว่า ถ้าเกิดกำลังไม่ใช่คำตอบ บางทีความใจดีอาจจะใช่ก็ได้นะ บางทีพวกเขาอาจจะแค่สับสน หรือกลัว หรืออยากจะได้เพื่อนที่ดีที่จะนำทางพวกเขา และนายก็พูดว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และจะมีใครดีกับฉันล่ะ หลังจากชนะคนแข็งแกร่งโดยทำตัวดีต่อพวกเขา นายไม่คิดว่ามันจะเป็น puzzle ที่แท้จริงหรอ มันน่าจะคุ้มค่ามากกับพายรัสผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ ไม่ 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 แซน ดูนี่สิ ฉันทำได้แล้ว ฉันทำให้พวกเขาฟังฉันได้แล้ว เขาไม่อยากเป็นคนไม่ดีอีกต่อไป พวกเขาปล่อยให้ฉันช่วย ฉันรู้นะมันดีได้ถ้าเกิดพวกเขาพยายาม ฉันบอกแล้ว แต่มันก็น่ากลัวนะ แต่ทุกอย่างก็ออกมาดี ฉันสสแซน มันโอเค ฉันทำได้แล้ว มันโอเค เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปฝึกพากย์ของผมนะฮะ ก็ผมพยายามจะดัดเสียงให้ได้มากที่สุดนะฮะกับพไพรัตนะฮะเพราะมันถ้าเกิดความจริงเนี่ยมันเป็นเสียงที่พูดยากนะฮะเอาจริงๆ ถ้าเกิดเอาจริงๆเสียงมันน่าจะแบบประมาณนี้นะฮะ เราจะลองพูดนะฮะสักทีหนึ่งนะครับมันเป็นยังไง อืม ให้แซน <laughs> ผมก็ได้ประมาณเนี้ยให้แซน ให้แซน ให้แซน วันนี้ไปไหนหรอ คือแบบมันไม่ใช่ มัน มันไม่ได้ครับ มันยังแปลกๆอยู่นะครับ ผมพยายามจะฝึกพากย์ไปเรื่อยๆกันนะ นะครับ ก็อาจจะมีงานพากย์บ้างนะ ก็รู้สึกว่าน่าหนุกดีนะครับเนี่ย ที่จะทำนะฮะ ก็ คลิปแรกนะที่ฝึกพากย์นะครับ ดีไม่ดียังไงก็นะฮะ ฝากติชมด้วยแล้วกันนะฮะ อืม ก็ Undertale นะฮะ ผมรู้จักนะแต่ไม่ได้ cast <laughs> นะก็ว่าจะ cast อยู่เพราะว่าแต่ยังไม่มีเกมเลยนะฮะ เออ ว่าแต่มาพูดอะไรในคลิปพากย์วะเนี่ย เออ ช่างแม่ง โอเค บุย